ด่านนี้มาตกเมืองตัวเองยากอ่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉัน
โอ้โหผลทอย10
มาถึงสายรุ้ง 6
ตกจุดบินเนี่ยคือแบบเสียเวลา2 เทิร์นอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เออจี้นี้ก็น่าใช้นะ
2
มันจำกัดครั้งอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเนี่ย
9
turn เดียวจะแพ้แล้ว ขอเมืองหน่อย
5สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหมันเดินผ่านแบบนี้เลยเหรอ หยามกันมาก โอเคได้อยู่ครับ
ตาฉันแล้ว
เบอร์2ตัดเมือง ออกเบอร์4ขอบคุณมาก
ตาฉันแล้ว
รู้สึกประทับใจ
9
ขอ warp หน่อยได้ไหมขอ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
warp หน่อยเหอะ53แล้วนะเพื่อน มันไม่เหมาะกับด่านนี้ตัวนี้เล่นยากครับ กินออเบิลเข้าไปแล้วเข้าไปเหรอครับ
10
ชนะไปเถอะไป อย่าเล่นเลยครับบีฮองด่านเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค โหยเกือบชนะ มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ดูจี้ดูจี้ผมจำได้ครับ
เลย
คนเดิมมา อยากเห็นคนเก่งอะครับ
12 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
เบอร์10ได้ไหม เบอร์8ก็ได้ครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
โอ้โหเกมนี้
9
ทุกทนพอกัน ไม่ออกเลยแม่ง เหมือนเกมที่แล้วเลย
6
ไม่เอาอะไรเลยครับแฟนผมระเบิดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
แฟนหมดอายุ
12
เราไม่ได้ใส่กันวิกมาประเด็นอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นลายเล่นลายเล่นลายเลยครับ ขอแค่ไพ่โผล่มา
สร้างแลนด์มาร์ค 9เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เฮ้ยแพ้ปะเนี่ยไม่มีการวิก
เย้
โอ้โห
ไปแล้ว
ไม่ได้ใส่กันวิก ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เมื่อคืนเนี่ยใครได้ดู stream ผมจะรู้นะว่า ผมลงลีกครับแล้วเจอเจ้าหญิงมาโยตบ2เกมติดครับคนเดียวกัน นะครับ เป็นอะไรที่น่าขายหน้ามากๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเซตจี้ที่เขาเล่นบ้างนะครับ เซตจี้ที่เขาเล่นเนี่ยเขาใส่จี้ครอบครัวครับที่ใครมีครอบครัวก็จะได้ทุกคนนะครับหมายถึงครอบครัวในเกมนะ แล้วก็ใช้แปลลอยฟ้าครับ jetpack counter แล้วก็โดรนบอดี้การ์ด victory ครับ ผมคิดว่าที่เขาใส่โดรนบอดี้การ์ดมาเนี่ยเพราะว่าจะเอากันวิกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนแปลงเซตเนี่ยนิดหน่อยนะครับ ใส่โดรนพิทักษ์ victory แทนนะครับ แล้วก็ใส่ jetpack โล่แทน jetpack counter นะครับ ประมาณนี้ skill ของตัวมาโยเนี่ยเผื่อใครแบบไม่คุ้นนะครับ skill แรกครับเป็นหมวกนะครับที่มีทอยต่อ 45% เมื่อสร้าง landmark skill ที่2เนี่ยเมื่อก่อสร้างครับมีโอกาส 35% สร้าง landmark เพิ่มนะครับ และเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 33% ยกเว้นค่าผ่านทางและเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ของฉันทั้งหมดคูณ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันครับเซตนี้แหละ เมื่อวานผมเจอแผนที่หัตถเทพครับ ไหนมาดูซิ มันโหดจริงปะครับหรือเขาแค่เกมอวย
ได้เลย
เราเจอซันนี่นะครับ จี้เขาก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
10 5
โอเคครับ สามหลังไม่ออก เราทอย4ครับ
4 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เราแค่ปักธงก็พอนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่วาร์ปครับไม่เป็นไรเบิ้ล2ครับ อย่าออกเบิ้ล4โอ้โหกะแล้วอะ
ตาฉันแล้ว
เราทอย3ครับ ขอวาร์ปหน่อย มาแล้วครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
มันมาพลาดตรงที่ผมเนี่ยไปติดเกาะ ไม่งั้นเนี่ยมีสิทธิ์ one turn นะครับ3หลังย่าออกโอ้โหออกแล้วอ่ะ
สร้างแลนด์
ทอยต่อด้วย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเบิ้ล2ได้นะครับ เบิ้ล2อีกแล้วนะ โดนยกอีก อ้าวเขาไม่ยก ถ้าเราเบิ้ล2เนี่ย ผมอยากเบิ้ล8ได้ไหมหรือเบิ้ล2ดี เบิ้ล2ก็ได้ครับมา เจแพ็กไม่ออนล็อก เป็นไงครับ ผมรู้อยู่แล้วอะ
ยึดพื้นที่ตาฉันแล้วสร้าง
โอเคอ่อนแล้วครับ
ยึดพื้นที่เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเรา ไปตรงนี้ ไปตรงนี้เลยครับ
ตาฉันแล้ว
ได้ทอยต่อครับ นี่ผมยังไม่เห็นแปลลอยฟ้าเลยนะ
6
นี่ผมใส่มาหรือเปล่าครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับชนะแล้ว
มาดู
เจอรีมัสนะครับเกมนี้
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
เป็นตัวที่โดน nerf สกากเลยนะครับรีมัส ได้ทอยก่อนครับมีสิทธิ์ one turn นะ
10
มาแล้วครับแปลลอยฟ้า นี่ครับ combo มหาเทพ combo
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้วสร้าง
แต่ว่ามันเปลืองอ่ะ มันใช้ไปหนึ่งครั้งแบบ รุน warp ไม่ได้ครับเพราะว่า warp ไปแล้ว แล้วผมก็เบิ้ลสี่
ตาฉันแล้ว
แล้วผมเบิ้ลสี่อีกแล้วคืออะไรครับ คืออะไรอ่ะเบิ้ลสี่อีกแล้วเหรอ
สร้างแลนด์
warp ดีนะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้างตาฉันแล้ว
โอเคครับเบิ้ลสองครับ ยังดื้อครับ แปดลอยฟ้าไม่ออก พกมาจริงปะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห นี่ combo อะไรครับเนี่ย Amazing โอ้โห เบิ้ล8ด้วย
12เสี่ยงดวง
โอ้โห ดูการ์ดดวง ขี้โกงไปปะ โอเค skill ไม่ออกครับ
10
ฮัลโหล นี่กินออฟเบิลเข้าไปเหรอครับ เบิ้ลทุก turn เกินไปครับ
ตาฉันแล้ว
คิดอะไรไม่ออกนะครับ ทอย12ครับ ไม่ต้องคิดมาก
12
โอเค ตรงนี้ดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว
เบอร์2ครับ โอเค
2
โอ้โห แปลลอยฟ้าต้องแบบนี้สิครับ โอ้โห warp ด้วย perfect เปลี่ยนสีจบเลยครับ
ตาฉันแล้ว
คอยชิวๆครับ
11ใครจะได้เล่น
เกมนี้เราเจอ ไมอานะครับ ดาร์กไมอา ใช่ไหม ใช่ด้วยนะครับ เขามีการวิกนะ
4
การวิก3ครั้งนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
แต่ไม่แคร์ครับ
ตาฉันแล้ว
อ้าว ไม่ออกนะครับ ท่อ12ครับ เดี๋ยวแปลนลอยฟ้าก็ออก
12
ไม่ออก
คำอวยพรของทวยเทพ
ไม่เป็นไรครับ เราทอย5ครับ
3
ออก3 3จริง
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย สวยครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่ชอบอย่างเดียวอ่ะ จี้เนี้ยครับ
12
มันมาออกตอนหลังอ่ะ มันเปลืองฟรี1ครั้งนะครับ
2
เกมนี้ต้องรีบจบนะ ไม่งั้นจะโดนการวิก3รอบนะครับ
เสี่ยงดวง
เราทอ12เหมือนเดิมครับ เรามีแปลนลอยฟ้า โอ้โห แปลนลอยฟ้า
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
พึ่งพาไม่ได้เลยครับ โอเคครับ เจแพ็กโล ต้องออกแบบนี้สิครับ
เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
สวยงามมาก มาตรงนี้ครับ ขอทอยต่อหน่อย 45
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนขังนะครับ ไม่เป็นไร
4
ทอยเบิ้ล2ครับ สวยงาม
2
มาแล้วครับเป็นลอยฟ้า
เลือกพื้นที่ที่จะ
ว้าไหม สวยงามครับ คอมโบมันดีอ่ะ ดีมากครับ เซตนี้ ผมเปลี่ยนจี้นิดหน่อยนะครับ การวิกเนี่ย เล่นในห้องธรรมดาเนี่ย ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เปลี่ยนปุ๊บเจอไอรินเนี่ยไม่ใช่นะ โอเคครับ เราเจอผู้เล่นใหม่ครับ อันนี้คือใหม่เอี่ยมเลยนะ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ
5แลนด์มาร์ค
น้องแมวเราไม่อ่อนนะครับ ไม่เป็นไร
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
โอ้โห จี้ครอบครัวเอาอีกแล้ว เกมนี้ผมต้องเบิ้ล2ให้ได้ครับ
4
โอเค แฟนลอยฟ้าขอบคุณมาก
สร้าง
ไม่งั้นน่า fail เลยนะครับ เป็นการ fail แบบซ้ำๆซากๆ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ตกเกาะทุกเกมนะครับถอย9ครับ
9
โอ้โห แปลนลอยฟ้าต้องแบบนี้สิครับ ของจริง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมมีออกเกาะไหมครับ ขอเช็คก่อน มีครับ
ตาฉันแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามอาจจะงง เฮ้ย นี่ทำอะไร เราทอย2ครับ
2ไม่นะ
โอเคครับ เขาไม่ขัง ชนะแล้วนะครับ
มาดู
เกมสุดท้ายแล้วนะครับเจอตัวเดิมปะเนี่ย
ก่อน
คนเดิมปะครับ
เป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คนละคนนะครับ แต่จี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่เราใส่น้องแมวมาจริงปะครับ 30 เงียบเลย มาแล้วครับแปลฟ้า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
ไม่วาร์ปนะครับ เบิ้ล2ครับ
2
วาร์ปหน่อย โอ้โห ไม่วาร์ปเลยเกมนี้ พอ7ครับ
7
ผมไม่เสี่ยง3แล้วครับ เดี๋ยวติดเกาะอีก โอเคครับ เกมนี้ไม่วาร์ปเลยนะครับ โอกาสออก 80 ก็ไม่ค่อยจะออกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ใครดู stream ผมจะรู้ว่า 70 80 มันไม่ใช่เลขที่แท้จริงครับ มันหลอกลวงเรา
เจ๋งอ่ะ
เบิ้ล12 ให้ได้ครับ ออก 9 ชื่นใจมากครับ สุ่มสั้นและ mark แล้ว warp โอเค
7
โอเคครับ น้องแมวเรามาแล้ว warp ครับ ไม่ warp เลยเกมนี้ โอกาส 48 นะครับ
2เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
Warp หน่อยครับ สวยงามมาก
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เรียบร้อยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตนี้นะครับ2จี้นี้และการที่โดดเด่นนะครับ combo 2จี้นี้ ดูดีมากๆนะครับ combo กับ skill ของตัวละครด้วยนะครับมันเลยแบบดูดีอะนะครับใครที่มีจี้ประมาณนี้มีตัวละครนี้นะครับลองเอาไปเล่นดูนะครับ โหดอยู่นะ ถึงแม้ว่าจี้นี้จะเป็นจี้ครอบครัวนะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นจี้เต็มครับออกมาจากครอบครัวเราก็เก็บเพชรรอก็ได้นะครับ เป็นจี้ที่ดีนะครับโอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเจ้าหญิงมาโย combo ที่ผมโดนตบในลีก2เกมนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดได้นะครับปุ่มแดงๆนะครับ สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็สมัครสมาชิกมาได้ครับ จะอยู่ข้างๆปุ่มติดตามนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน